สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดียามค่ำคืนนี้นะฮะพบกันนะฮะเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับเมื่อก่อนจะเป็น EP พระเก่านะครับแต่ตอนนี้ EP พระเก่าหายากพี่นะครับหายากนะครับแล้วก็ต้องวัดใจกันด้วยนะครับถ้า EP นี้ครับนะมารับชมกันเลยนะครับวันนี้มีนะฮะรุ่นหมื่นยันครับของหลวงปู่เถิงนะครับวัดบ้านอะไรนะฮะตำบลจานนะครับอำเภอกันทรารมครับนะจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้หลวงปู่เถิงนะครับก็เป็นที่นิยมนะฮะบอกเลยครับนะใครมีใครได้ใครต้องมีคนรู้จักแน่นอนครับตอนนี้นะฮะก็เป็นที่นิยมนะฮะตอนนี้ดังมากนะครับหลวงปู่เถิงนะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะ 6-7 รายการนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็รายการพิเศษอีกหลายรายการเลยครับนะเดี๋ยวมารับชมกันพี่ชายนะครับสำหรับวันนี้ครับนะขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยพี่ในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวมาลุยรายการกันนี้เลยพี่นะครับรายการแรกนะครับนะขออนุญาตนะครับเป็นหลวงปู่เถิงครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมแกะนะครับผมตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองประธานครับลงยาจีวรครับน้อยมากครับนะฮะจะมี แต่ละวัดจะจัดสร้างนะครับรุ่นหมื่นยันนะครับเพราะต้องเขียนอักขระนะฮะต้องจริงแล้วก็ไม่มั่วด้วยนะครับนะคนถึงไม่ค่อยนิยมจะสร้างกันพี่กลัวเลขอักขระยันจะไม่ตรงนะครับนี่ฮะรุ่นนี้ครับจัดวางเรียงสวยงามมากพี่นะครับจัดวางเรียงสวยงามมากพี่นี่ เลข code number องค์นี้นะครับเลข code number 2หลักเลยพี่นะครับ เลข code number 21ครับนะฮะพี่ดูความสวยนะครับนะฮะของพญาเสือคู่ด้านหลังนะครับนี่ฮะ สวยมากพี่ชายนี่ครับเป็นลงยานะครับเนี่ยฮะลงยาสวยๆครับเนื้อทองประทานนะฮะ ลงยาส้มนะครับลงยาส้มลงยาจีวรพี่นะสวยมากนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันที่300บาทเท่านั้นนะครับเหรียญละ300บาทเท่านั้นพี่นะครับสวยถูกใจแน่นอนนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่2ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูลงยาม่วงหน้ากากชุบทองหน้ากากเสือชุบเงินชุบทองพี่โอ้โหรายการนี้มาเต็มระบบเลยครับนะฮะรายการนี้มาเต็มระบบเลยครับนะลงยาม่วงมหาอำนาจนะครับเลข code number เหมือนเมื่อสักครู่เลยนะครับแต่รายการนี้เลข code number 20เมื่อกี้21ครับนะฮะพี่ดูนะครับสวยจริงนะครับรุ่นนี้สวยจริงนะครับ หมื่นยันนะครับลงยาม่วงมหาอำนาจนะครับ นะฮะอยากให้เก็บนะครับชอบเก็บถูกใจเก็บกันได้นะครับรายการนี้ครับมีเสือเงินเสือทองนะครับเป็นรายการพิเศษหน่อยนะครับรายการนี้น้องขอที่350บาทนะครับน้องขอที่350บาทนะฮะ ต่อมารายการที่3ครับรายการที่3เป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาแดงหน้ากากชุบเงินนะครับลงยาจีวรและลงยาเสือครับโอ้โหพี่ หน้ากากชุบเงินอย่างนี้ครับนะฮะ เลข code number 2หลักนะครับเลข code number 2หลักนะครับหมายเลข13ครับนะหลวงปู่เถิงนะครับ นี่ครับ สวยมากนะฮะสวยจริงๆครับนี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้เป็นลงยาด้วยนะครับลงยาด้วยลงยาแดงแรงฤทธิ์นะครับ นี่ฮะจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนพี่นะฮะ นี่ครับสวยมากนะฮะลงยาแดงหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรครับลงยาเสือด้านหลังครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับน้องขอที่300บาทพอพี่นะฮะขอที่300บาทมีชอบถูกปิดถูกใจปิดเงินเข้ามาได้นะครับนะขอ300บาท ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4เป็นเนื้อทองแดงลงยาธงชาติครับหน้ากากชุบเงินครับนะฮะ ลงยาจีวรลงยาเสือครับนี่ครับ พี่ดูครับเป็นงานลงยาที่ละเอียดอ่อนมากนะครับเพราะนะครับถ้าลงยาไม่ดีนะครับนะพี่สังเกตสีจะทับเลขยันนะครับแต่ดูพี่ดูการปาดดูการลงยาสีจะไม่มีทับเลยนะฮะนี่ค่อนข้างสวยเลยครับนี่เลข code number 2หลักนะครับเลข code number 2หลักหมายเลข25ครับนี่องค์ที่4ครับหมายเลขโค้ด25นะครับนะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่4นะครับรายการนี้เนี่ยเขาแบ่งปันที่300บาทพอครับนะ300บาทนะครับต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5ครับเป็นเนื้อทองประธานนะครับนะลงยาธงชาติหน้าหลังลงยาธงชาติแนวตั้งนะครับ หน้ากากชุบเงินครับนี่ฮะหน้าหลังลงยาจีวรครับโอ้โห นี่ครับนี่ฮะลงยาธงชาติแนวตั้งนะครับด้านหลังหน้ากากเสืออีกโอ้โหพี่เลข code number ตัวเดียวครับหมายเลข code number ตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลข2ครับเป็นไงพี่นี่ครับแค่ code number ตัวเดียวหมายเลข2นี่ก็สุดจัดแล้วครับนะฮะรายการที่ผมขอ350บาทพี่นะครับเลข code number หมายเลข2นะครับเลข code number หมายเลข2นะครับถ้าใครเอาจับคู่ไหนผมลดให้ได้นะครับ50บาท101นะครับลองจับคู่กันได้นะครับเดี๋ยวผมพิเศษให้ไม่ขาดทุนก็พร้อมแบ่งปันพี่น้องกันอยู่แล้วครับนะรายการที่350บาทนะครับรายการพิเศษนี้ ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6ครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูลงยาส้มหน้ากากชุบทองหน้ากากเสือชุบเงินชุบทองครับเลข code number 2หลักครับโอ้โหลงยาส้มพี่อย่างเนื้อนวะนะฮะ รายการนี้อย่างเนื้อนวะครับสวยๆผิวสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเลข code number พี่36นะฮะ เลข code number 36รวมกันได้9พี่นะฮะอย่างสวยนะครับรายการนี้อย่างสวยนะฮะอยากให้เก็บถูกใจนะนี่ฮะถูกใจมากรายการนี้นะครับนะเสือเงินทองนะครับผมขอที่350บาทพอนะครับ350บาทพอนะครับนะชอบถูกใจปิ่งเขาได้นะฮะของหลวงปู่เถิงนะฮะ นี่ฮะสวยๆพี่นะครับนะสวยๆ ต่อมาครับรายการนะฮะหลวงปู่เถิงรายการท้ายครับนะผมได้มาเพียงแค่7องค์เท่านั้นครับรายการนี้ครับ เนื้อชนวนผิวลุ้งครับนี่โหพี่ ชนวนผิวลุ้งครับนะ อีกหนึ่งเหรียญที่สวยครับนะเลข code number 11ด้วยพี่จ๋าโอ้โหพี่ เลข code number 11พี่ดูด้านหลังเลย ด้านหลังยังหน้าสวยหมดนะครับทั้งด้านหลังด้านหน้าครับสวยนะรายละเอียดคมชัดนะครับเลขยันอักขระชัดเจนครับนี่ฮะรายการนี้ขอแค่250บาทนะครับรายการนี้ผมขอแค่250บาทจัดส่งให้ฟรีครับนะนี่ฮะ รายการที่7นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่8ครับรายการนี้เป็นรายการพิเศษสัมมนาคุณครับนะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ของหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับบางคนยังไม่เป็นรู้ที่ยังไม่รู้จักนะครับวัดถ้ำสิงโตทองนี่ครับคือวัดไหนนะครับนี่วัดนี้อยู่อำเภอจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีครับนะเป็นวัดเก่าของหลวงปู่โต๊ะหรือเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เนี่ยฮะที่อยู่บนเขานะครับแล้วก็หลวงปู่ได้สร้างอุโบสถไว้ที่นี่นะฮะกับนะองค์ในหลวงนะครับนี่ยังมีรูปอยู่นี่อุโบสถนะครับนะใครแวะนะฮะผ่านอำเภอจอมบึงนะฮะสามารถเข้าไปกราบไหว้นะครับนะฮะ กุฏิหลวงปู่ได้นะครับนี่ฮะรายการนี้ครับนะเป็นรายการชุบนะฮะชุบลายเสือครับนะชุบลายเสือสามกษัตริย์นะครับนะเป็นรายการที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับนะฮะไม่ค่อยได้เห็นและรายการนี้หายากครับเลขค้นเบอร์13ด้วยนะครับรายการนี้ผมขอแค่400 บาทนะครับผมขอแค่400 บาทพอครับนะมีมา2องค์นะครับมีมา2องค์นะครับเปลี่ยนแค่ลายนะครับเปลี่ยนแค่ลายนะครับนี่ครับองค์นี้เลขค้นเบอร์93ถ้าใครยกคู่นะครับผมขอแค่700 บาทนะผมให้คู่กันเลยนะครับนะเป็นรายการพิเศษไม่มีเปิดจองครับเป็นสัมมนาคุณยกลังและแจกสุดจองเท่านั้นนะครับต่อมาครับเป็นรายการต่อไปนะครับรายการที่10ครับ รายการที่10มาเป็นเหรียญพิมพ์หน้าวัวนะครับเป็นรุ่นเฮงเฮงเฮงครับรายการนี้เฮงเฮงเฮงเจริญสุขครับนะรายการนี้ต่อโค้ด9ใหญ่นะครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์80ครับด้านหลังเป็นหลังแบบนะฮะรายการนี้ผมขอแค่250 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับหน้าคมๆสวยๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่10พี่นะครับพร้อมแบ่งปันพี่น้องเลยนะครับนะรายการที่10 200 บาทพอครับนะ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการที่11นะครับรายการที่11นะครับเป็นมาเป็นรุ่นนี้พี่นะครับผมมีคนจองไว้ <laughs> ผมไปส่งเลี่ยมนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับช่างทำบ้านเลขที่หายนะครับแล้วผมเพิ่งจะมาเปิดจองนะผมดูในดูกล่องนะครับที่ช่างส่งมาพี่นะครับช่างเลี่ยมนะครับรายการนี้เป็นเลี่ยมพายเงินนะครับเลี่ยมพายเงินนะครับนะแล้วก็เป็นรายการพิเศษด้วยนะครับรายการนี้น่าจะเป็นบูโรเดียมหรือเปล่าครับบูโรเดียมนะครับแล้วก็เพชรเงินที่จีวรหลวงปู่นะครับเป็นหลวงปู่คีบนะครับพี่ดูแค่กล่องนี่ฮะ กล่องก็สวยแล้วพี่นี่ครับนี่ฮะด้านหลังมีคาถาพุทธซ้อนหรือยันพระเจ้า5พระองค์ด้วยนะครับแค่กล่องก็สวยรายการนี้ครับนะพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับถือว่าพิเศษให้จาก EP นี้ครับองค์ที่11นะครับผมขอ450 บาทเอาไปใช้กันได้เลยพี่ชายนะครับ มาลุยกันต่อไปต่อพี่ชายรายการที่12ครับนำมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับหันข้างรุ่นแม่ตาครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับผมขอแค่200 บาทนะครับขอแค่องค์ละ200 บาทนะครับรายการนี้รายการที่12ครับนะ200 บาทเลขโค้ดเบอร์13ครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่13ครับนะเป็นรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อมหาชนวนด้วยป่ะพี่นะฮะเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองแดงผิวรุ้งครับรายการนี้ครับรายการที่13นะครับ200 บาทนะครับต่อมารายการที่14ครับ รายการที่4ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะฮะลงยาขาวไว้สุดด้านหลังลงยาขาวเลขโค้ดเบอร์14ครับโอ้โห สุดจัดครับรายการนี้การที่14ครับ200 บาทพี่ชายต่อมาแล้วรายการที่15ครับ รายการที่15ครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินหนึ่งนะครับเลขโค้ดเบอร์22ครับนะฮะลงยาจีวรลงยาเขียวเหนียวซับครับรายการนี้ก็200 บาทครับพี่ชายรายการนี้200 บาทครับนะฮะรายการที่15ครับ ต่อมารายการที่16ครับรายการที่16ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาดำครับเลขโค้ดเบอร์21เลขโค้ดเบอร์21นะฮะรายการนี้หลวงพ่อเงินนะครับ200 บาทนะครับหลวงพ่อเงินผมได้มา5องค์นะครับหลวงพ่อเงินนะฮะได้มา5องค์สวยๆคมๆแบบนี้นะครับมี5องค์ 1,000 บาทนะฮะแต่ถ้าใครจะยกหมดผมคิดแค่800ครับนะสวยมากครับออกวัดท้ายน้ำนะฮะอำเภอโพทะเลนะฮะจังหวัดพิจิตรหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับนี่นะครับนะชอบสนใจนะฮะทักกันเข้ามาได้พี่ยกผมเหลือคิดแค่800ได้พระ5องค์พี่คุ้มๆครับนะฮะรายการนี้ครับรายการที่16ครับ ต่อมาครับรายการที่17นะครับผมว่าจะเก็บไว้รวมทีเดียวให้ครบ20องค์นะครับนะพอดีผมได้มาใหม่อีก1องค์ครับนี่ครับเลขคนเบอร์114ครับนะเป็นเนื้อเงินน้ำมันเสือนะฮะรุ่นยอดนิยมตอนแรกผมกะจะเปิดอ่านแล้วรอให้ครบ20องค์นะตอนนี้ผมไล่หาเก็บสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องอยู่นะฮะไหนๆก็ไหนๆเลยพี่นะฮะกำลังรอพระมาถึงนะครับวันนี้ผมมาขอแบ่งเลยแล้วกันนะครับเนื้อเงินแช่น้ำมันเสือครับเลขคนเบอร์114ครับนะฮะรายการนี้ผมขอราคาเดิมครับ 1,600 บาทนะครับ มีแค่1องค์นะครับนะมีแค่1องค์แล้วนะครับนะไม่ใช่องค์เก่านะครับอันนี้องค์เพิ่งมาใหม่เลยนี่ครับองค์เก่าปิดไปแล้วนะครับปิดไปแล้วนะครับมานะฮะพี่นะฮะสนใจพี่รีบปิ่งเข้ามาได้เลยนะครับโอเคนะครับนะ นี่ฮะ 1,600 นะครับการที่17ต่อมาเป็นรายการที่18ครับเป็นเหรียญหลวงปู่คีบเจริญพรครับนะได้มาองค์หนึ่งพี่โอ้โหนี่ฮะ เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อ อาหารชุดนวลพิเศษมวลสารพิเศษเซอร์ไพรส์นะครับอ๋อมวลสารพิเศษเซอร์ไพรส์รายการนี้ได้โค้ดเบอร์54นะครับผมขอแค่200 บาทพอนะครับผมขอแค่200 บาทพอนะได้มาองค์หนึ่งนะนี่ฮะการันตีแท้ทุกองค์นะแท้ทุกองค์นะฮะต่อมาครับรายการต่อไปพี่ รายการที่19ครับเป็นเหรียญชนะจนนะครับนะของหลวงพ่อยูนนะครับนี่ฮะหลวงพ่อยูนนะครับรายการนี้เป็นของนะฮะน้าป๋องหน้าทีมงานน้าป๋องจะสร้างด้วยนะฮะเลขค้นเบอร์68พี่นะครับรุ่นเมตตามหานิยมนะผมขอแค่200พอนะครับผมขอแค่200พอครับรายการนี้นะครับ ต่อมาการที่20นะครับผมจำได้ว่าผมมีกล่องนะแต่ผมยังไม่ได้เปิดผมหากล่องไม่เจอพี่เอาอย่างนี้นะครับผมวัดใจให้เลยพี่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะหากล่องได้ไหมนะครับผมขอ2องค์เนี่ย ผมขอ350นะฮะผมขอ350 บาทนะครับแต่ถ้าไม่มีกล่องจริงๆนะ ผมเดี๋ยวผมมีกล่องอย่างนี้ให้นะครับมีกล่องแบบนี้ให้แบบมีฝาปิดและรองให้นะครับผมขอ350 บาทพอพี่ไม่มีกล่องปกติมีกล่ององค์ละ300-400นะพี่นะครับนะผมวัดใจให้เลยพี่ผมไม่แน่ใจว่ากล่องอยู่ไหนนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวน่าจะอาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอถ้าไม่เจอเดี๋ยวผมก็เอากล่องสำรองให้ผมขอแค่350 บาทวัดใจให้เลยนะครับโอนรายการที่20ขอคู่นะขอคู่นะครับนะโอเคพี่สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับนะชอบฝากกดสนใจองค์ไหนสามารถติดตามอุดหนุนกันได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับพี่ขอบคุณมากครับ